คนโกรธนะคือคนมีความทุกข์คนไม่โกรธคือคนมีความสุขคนอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคือคนมีความทุกข์ คนที่ปล่อยวางได้คือคนที่มีความสุข กูเลยมีความสุขอยู่ทุกวันกูออกบรรยายทำทุกวันกูไม่เคยหยุดบรรยายกูไม่เคยแคนเซิลงานใคร กูไม่เคยเลยเพราะว่าอะไรเพราะกูสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติกูจะเจอดราม่าหนักหนาสาหัสแค่ไหนจะโดนทัวร์ลงฉ่ำขนาดไหนกูก็ใช้ชีวิตตามปกติเพราะกูไม่สนใจ กูมีหน้าที่ในการทำกิจทำการทำงานด้วยการเผยแผ่พระสัทธรรมคำสั่งสอนกูไม่มีเวลาเอาเวลามาสนใจอย่างอื่นและกูไม่อยากให้ใจตัวเองทุกข์กูไม่อยากทุกข์ในเมื่อกูไม่อยากทุกข์กูก็ต้องสร้างเหตุของการหนีพ้นจากหลักความทุกข์ ด้วยการไม่ไปสนใจกับสิ่งรอบข้างรอบตัวรอบกายมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันให้อภัยให้โอกาสกับทุกคนวางเฉยวางอุเบกขาไม่ต้องไปยินดียินร้ายอะไรกับใคร เออ มึงจะไปทำให้มันทุกข์ทำไมจะไปสนใจใยดีกับความคนด่ามึงทำไมให้มันทุกข์เปล่าๆไม่ต้องไปทุกข์ ใครด่าด่าไปเลยปล่อยให้มันด่าไปคำถามคือมันด่ามึงแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไร แล้วมึงได้ประโยชน์อะไรก็ไม่ได้เออแล้วมึงเสียประโยชน์อะไรเวลามันด่ามึงก็ไม่ได้เสียประโยชน์อะไรทุกวันนี้คนด่ากูกูไม่เห็นเสียประโยชน์อะไรเลยกูก็ยังขายของฉ่ำเหมือนเดิมกูก็ยังนั่งด่าเหมือนเดิมกูก็ยังออกบรรยายธรรมเหมือนเดิมกูก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม มันเสียประโยชน์อะไรกูไม่เห็นเสียประโยชน์อะไรตรงไหนมีแต่ได้ประโยชน์ยิ่งด่ากูกูยิ่งดังยิ่งด่ากูคนยิ่งรู้จักกูยิ่งด่ากูคนยิ่งเชิญกูยิ่งด่ากูคนยิ่งซื้อของกูอ้าวแล้วกูจะไปสนใจทำไมในเมื่อทุกอย่างก็ยังมีเหตุปัจจัยของมันเหมือนเดิม แต่มึงจะทุกข์คือมึงทุกข์ที่ใจมึงเอามานั่งกังวากังวลว่าทำไมเขาต้องด่าฉันด้วยอุ๊ยเป็นแบบนี้จะเป็นอะไรไหม มึงอย่าไปสนใจผลประโยชน์มันด่ามึงมันมีเจตนาในการขวางผลประโยชน์มึงมึงไม่ต้องไปสนใจประโยชน์จะเสียจากมึงไปปล่อยให้มันเสียไปเลยหน้าที่มึงคือทำตัวเองให้ดี ทำตัวเองให้มีความสุขในปัจจุบัน แล้วชีวิตมึงจะมีความสุขถ้ามึงมีความทุกข์ ถ้ามึงมัวแต่ไปสนใจกับเรื่องพวกนี้มึงจะมีความทุกข์สุดท้ายแล้วธาตุจะเข้ากันได้ดีด้วยความเป็นธาตุเวลามึงคิดเยอะคิดมากมีความทุกข์เรื่องทุกข์ในชีวิตมึงก็จะวิ่งเข้ามาหามึงมากกว่าเดิมดังนั้นเวลามึงเจอความทุกข์ในชีวิตมึงต้องทำใจตัวเองให้มีความสุขเพราะมึงจะได้ดึงแต่ธาตุดีๆเข้ามาหาตัวมึงเองมึงจะได้มีความสุขต่อการใช้ชีวิต ไม่ต้องไปสนใจใครปัจจุบันขณะตรงหน้าพอ มึงดูคนด่ากูแต่ละคนทุกข์เท่านั้นน่ะ มันจะไม่ทุกข์ได้ยังไงวันวันหนึ่งต้องมานั่งเฝ้ากูว่ากูจะต้องพูดอะไรกูจะด่าอะไร แล้วก็จะได้ตัดต่อสิ่งนั้นไปประจานกูไปแฉกูไปด่ากู มึงดูมันมันทุกข์แค่ไหนอะน่ะ เวลาในการทำมาหากินหาเงินหางานกูก็ว่าลำบากแล้วนะต้องมานั่งเฝ้ากูอะ เพื่อที่จะตัดคลิปกูไปด่าเพื่อที่จะมานั่งจับผิดว่ากูพูดผิดเรื่องไหนบ้างย้อนแย้งเรื่องไหนบ้างพูดแล้วพูดอีกกลับกอกยังไงอย่างที่คนมันบอกมึงว่ามันเหนื่อยไหม มึงว่ามันเหนื่อยป่ะเหนื่อย มึงว่ากูกับมันใครเหนื่อยกูนั่งพูดของกูเป็นปกติกูไม่คิดจะไปพูดถึงใครจะไม่คิดไปด่า